ระวังกระโปรง
ใช่ระวัง
โอเคครับ
เฮ้ยหนูมีผ้าแล้วนี่ว่าสีดำ
คนดูเท่ากับอากาศ
ไอ้เน็กระวังหัวโมง
เออเรื่องนะคอมเมนต์หนึ่งที่บอกว่าคนโสดมีสิทธิ์ไหมคะทำไมใช่เป็นคนจนมีสิทธิ์ไหมคะ
เงียบ
ปาริญญาไม่มี
แต่มี
แต่มี
ใจนะจ๊ะ
You guys are so sweet to each other. Thank you. You're so cute. อากาศแหละ เอเอตัดเต็ม
เสียงเขา
ตัดไปเลย
Go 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 go
สแน็คระวังเสื้อนะ
ไม่เสื้อหนูไม่คอกว้างเพราะมันมีเนคไท
ดูเลย
ตาหลิวตาหลิวต้องระวังเสื้อนะลูก
โอเคค่ะ You guys are so pretty. Thank you. โหฝนตกหนักอยู่นะว่าไป
โอ้ฝนตก
แน็กหล่อเกิน เสื้อบักแน็กระวังด้วยนะเอาหนูก้มมา
ใช่หอมแบบไม่เกรงใจนะงาน ใช่แป๊บนึงให้ดูหอมแบบไม่เกรงใจนะงาน
อะไร
ว้าย
นี่ไง
แรงมากเขาแอบถ่ายเบื้องหลังมาด้วยอ่ะ
ใช่แอบถ่ายเบื้องหลังให้ทุกคนดู
แรงมากแรงที่สุดใน3 ล้านโลก8 ล้านแสง
พรบคุ้มครองคนโสดต้องเข้า แล้วก็โสดใช่ไหม
เราก็โสดนะ
มีแฟนอยู่
เดี๋ยวพี่ไผ่จะถ่าย
ถ่ายรูปเหรอ
TikTok เต้นไม่จะถ่าย TikTok เต้น ถ่าย
วันนี้คนที่คุมที่สุดคือสแน็คนะทุกคนบอกเลย
ทำไมอ่ะ
เขาดูมีความสุขที่สุดละ
มีความสุขทั้งสอง
พี่ปอลงทีครับ
เอานี้ดีกว่า
เนี่ยใส่ชุดนักเรียนเนี่ยนะ
ติดมันลายอ่ะ เออ ลายจริง
ไม่ได้
ไม่มีฟิลเตอร์ นะ มานานเห็น
มันมีแค่นี้มาสองรอบ
สรุปไม่เห็นไอ้เด็ก เออเห็น
มันไม่เห็นดูอ่ะ
เอาไปเอาไป ระวังด้วยนะ
หนูเริ่มจะปีนรถแล้วเป็นลิงในตอนเนี้ย
ระวังด้วยนะ
กาแฟดิบใช่ไหม
ได้ปะวะ นะ
เออ
ทำไม
ไม่ได้หนูไปแล้วนะทุกคน
รังสิมันล้างอะ
ใช่พี่ปอสู้ๆนะคะ
วิ
ใช่ใช่เหมือนนะ
เราสามในขณะที่เราขับรถเราสามารถขึ้นไปข้างบนได้ไหม
ใจเย็นเนาะ ฝนมันตกลูก
เออแต่
เออมันตก
ไง Not really exciting the life so I can like if they post any of the BTS I am อะไรวะ สวัสดีค่ะพรบคนโสดต้องเข้าจริงๆแล้วแหละ ไม่เห็นจำเป็นเลย คุ้มครองตัวเองไปก่อนนะ
เซฟพี่ปอใช่
คุ้มครองตัวเองไปก่อนนะ
นอนเนียไปแล้วนะ
ให้น้องแน็กไปนอนพักผ่อน อะไรกินกาแฟมาแล้วง่วงกว่าเดิม
ไปแล้วนะ
ดื้อ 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 ดื้อ
เย่ เย่
รังสิตมันร้ายอ่ะขอเบอร์ไว้หน่อยได้ไหม